อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เสี่ยวัดเอาไหมไหม สวัสดีครับเอาสวัสดีนะครับเปิดกล้องมาครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เสี่ยวัดจะลองนะครับ
เอาเอาใหม่ครับนี่ครับ
เอาดูครับดูครับเอา
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
รับผิดชอบ
อ่า ดูครับไหนไหนไหนผมลองเอา โทรศัพท์เสี่ยวัดนะครับอ่า
นี่น้ำ
ดูได้นะ
นี่น้ำครับ
ผมไม่โปรโมทนะว่ารุ่นอะไรนะครับผมปิดผมผมปิดป้ายไว้นะอ่าแต่แต่รู้ว่ากันน้ำนะครับดูครับดู อ่าดูครับดูครับนี่ ผมจุ่มไม่อ้าวดูครับ เป็นไงครับ เหมือนเดิมครับดูครับ โอ้ <laughs> เหมือนเดิมครับ น้ำจริงครับไม่ใช่น้ำอะไรครับ
ไม่ใช่น้ำปลอมครับ
นะ
น้ำเย็นด้วยครับ
โอ้ยมาถึงก็เปิดคลิปก็เจอเลยครับ จัดเลยครับเสี่ยนุเสี่ยนุนี่ได้ที่แล้วครับเสี่ยนุ อ่ะเอาโทรศัพท์เสี่ยนุหน่อยเอา
เสี่ยนุจะกล้าไหมเอาเสี่ยนุจะกล้าไหม
<laughs>
เอาเสี่ยนุจะกล้าไหมเอาเสี่ยนุอ่ะ
พี่ว่าแนะนำอย่างเลยดิ ว่าเสียว่าเอาตู้ไหนวะ
โทรศัพท์ลงน้ำแล้ว
อ่ะ อ่าไหนไหนไหน
เราลงน้ำแล้วนะ
ดูครับเอาอีกรอบครับ
เอาเทเทเอาเทเทหาเทหาเอาเทหาเอา
ก็ได้ซื้อไม่แล้วเหรอ กันน้ำเพื่อนนี่เนาะ
เอาลองมาก็ได้ลองมาก็ได้
ช่วงนี้ในการทดลองโทรศัพท์นะครับ
ดูนะครับ
<laughs>
เอาดูดู
มันแตกแล้วมันจุ่มมาเลย
เอาเทหาครับเทหาเทหาเอาเทหาครับ
เนี่ยเล่นเลยครับของเสี่ยวัดครับ อ่ามาตรฐานครับ
เอาเสียเอา เสีย เอาเสีย
อ่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงในงานนะครับก็เป็น นะครับในงาน อุปสมบทนะครับของเสี่ยบีนะครับ ก็น้องบีของเรานะครับ อุปสมบทนะครับในงานนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะนะครับรับประทานอาหารนะครับแล้วก็จะ น่าจะเข้าอุปสมบทประมาณสี่โมงเย็นนะครับเสี่ยนุก็เริ่มหน้าแดงแล้วครับช่วงนี้นะครับเสี่ยนุกับเสี่ยวัดนะครับ อ่านะครับ <laughs> ครับช่วงนี้ก็ในงานครับก็บรรยากาศในงานนะครับก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ก็โคสุกนะครับ บรรยากาศในงานนะครับเราก็มาในเราก็มานานแล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายดูนะครับเพราะว่ามันติดนะในการร้องเพลงนะครับ
ฟังเพลงเพราะๆไปที่บ้านเลย
อ่า
ทดสอบทดสอบ
ก็บรรยากาศครับ
หนึ่งสองสามทดสอบทดสอบ
อีกจักบกี่ชั่วโมงนะครับเนาะ ก็ได้ เวลาที่นัดหมาย
หายใจสามสิบนาทีครับ
วัด เอ่อธารามเนาะ บ้านหัวดอนช้าง ลุงป้าอาก็จะได้ไปร่วม
ชาติชาติพ้นชาติ
น้ำกันนะครับ
อำเภออำเภอจังหวัดน้ำเนี้ย
ไอ้แม่งมันสุดได้เลยเอาไม่ใช่ในหัว
บรรยากาศนาคนาคนะครับ ก็เอา เสิร์ฟแขกนะครับ ดูแลแขกนะครับนาคก็ ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศในงานนะครับ สำหรับในงานอ่าอุปสมบทนะครับ นาคนะครับ ณัฐพงศ์นะครับ สมวงศ์นาคบีนะครับ ก็ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถนะครับ ขนของนะครับอุปสมบทนะครับ นั่นก็เป็นรถ อ่าที่นาคจะนั่งนะครับ นาคจะไปอุปสมบทนะครับ ที่บ้านอ่าหนองซาดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับ ครับบรรยากาศในงาน
อยากนอนครับ
<laughs>
เบียร์ หลอกเขา เหล้าขาวก็เหม็น เหล้าโท เหล้าโทก็
กรณีว่าเสียหรือยังนี่เสีย
เออ เอานะช่วงนี้ในในชาวต่างชาติมาครับมาโอเคครับโอเคครับอ้าว
สัมผัสสัมผัสไอ้แบงค์สัมผัส
เอา สัมภาษณ์ในงาน
สัมผัสไอ้แบงค์
นะครับเอา โอ้สวัสดีครับอินเตอร์สวัสดีครับมาสวัสดีครับหน่อยโอ้ครับผมสวัสดีครับ ก็เลยครับ ก็ชาวต่างชาตินะครับ โอ้ ต้องเราต้องไปสัมภาษณ์แล้วครับ ช่วงนี้เสี่ยนุจะร้องเพลงให้ฟังนะครับเอา เสี่ยนุนะครับเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟังนะครับช่วงนี้ อามาก็สนุกนะครับ สำหรับไป สำหรับคลิปเราก็มันไร้สาระอยู่แล้วนะครับไม่ต้องดราม่านะครับเราไม่ชอบดราม่านะครับ <laughs> ทำไมไม่ดังครับเสี่ยนุโอ้ แล้วเสี่ยวัดจะร้องเพลงให้ฟังครับวันนี้ครับ เสี่ยวัดไปเองแล้ว นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
เอามาบ้างกันนะ
ส่วนทาง เสี่ยหนู ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเสี่ยหนู
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอา
เอ๊ะเป็นคนพ่อมาเลย
ไปแล้วครับเสี่ยนุกับเสี่ยวัด นะครับไปจัดการเพลงเอาเองแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเราไปดูเราไปดู
หนึ่งสองสามสี่
เอายังไงครับยังไงนี่ เอาแล้วครับ จัดกันแล้วครับวันนี้
อ่า บ้านหัวล้านสามนะครับเออ นะครับ
ช่วงนี้ก็น่าจะได้เวลานะครับ
ตอนนี้เป็นเวลานัดหมาย ผมก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าพร้อมแล้วนะครับเริ่ม มันจะ ล่าช้าเสียเวลา เขาต้อง
เดี๋ยวจะเคลียร์เห็นอีหยังกันเด้อนี่ อุ้ย กูเห็นแล้วมึงเลยเคลียร์มาอยู่ดิ
จุดประสงค์ก็คือ สิบห้านาฬิกาจุดสองศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับที่อยู่บ้านเฮาตัวนี้ อ่าก็ต้องมีความพร้อมเดินทาง
ยังเปิดได้อยู่บ่นั่นโทรศัพท์ยังเปิดได้ไหมโทรศัพท์เอา
ใช้ดี
ใช้เวลาประมาณสัก
ใช้ดีใช้ทน โอ้ โห กันน้ำได้แต่กันดึกว่าได้
ตอนนี้
ต้องทดสอบก่อนทดดึกก่อนแจกว่า
ซึ่งตัวผมเองก็ว่า สามารถ ใส่หัวกระจายข่าวได้ นะครับ พี่น้องที่อยู่นี่ นะครับ ที่มีความพร้อมในตอนนี้
ช่วงนี้ก็ อ้าวในการทดลองนะครับโทรศัพท์ไกลกันน้ำได้นะครับ
ซึ่งตัวผมเอง เป็น
ว่าสิได้อย่าไปพ้น
ตาม
เอามาใจวะ
เว้ยเอาเรื่องนี้มันเขาแล้วเหลียว
เป็นขบวน นะครับในตามขบวนไป ของขวัญอุปชา นะครับก็รถหน้า ซึ่งตัวผมเองก็คือจะรับพระ พระสงฆ์หมายถึงว่าพระคุณเจ้าของวัดอารามเฮา จะเป็นคนนำหน้านะครับ ต่อไปก็เป็นของขวัญอุปชาอาจารย์สวด นะครับให้ตามไป ทีหลังเป็นเครื่อง บริวารนะครับหมายถึงว่า รถหน้าและ
แช่เย็นครับแช่เย็น
ของ ชำรวจต่างๆของอาจารย์สวดนะครับ เหลือต่อไปตอนนั้นก็คือแขกญาติพี่น้องเฮา นะครับ ขอความร่วมมือ นะครับให้เคารพกติกาด้วย นะครับ รถคันแรกคือพระสงฆ์ นะครับสรุปอีกทีนึงเนาะ
ปะ ปะ
คันที่หนึ่งหมายถึงว่า
แมสนะ
เป็นพระสงฆ์ คันที่สอง ของสังเวยอุปชายาและอาจารย์สวด คันที่สามคือคัน ของนาค นะครับแล้วที่นั่นก็ญาติพี่น้องเข้าเข้าไป นะครับ ก็ขอให้ญาติพี่น้อง อย่ากล้ำกลายนะครับผม ให้เคารพตามกติกานะครับมาร่วมแสดงความยินดีก็คือวันนี้ต้องตามหลังของรถหน้านะครับ
ออกก้อนบ่ได้บ่
ตอนนี้ ความพร้อมนะครับอยู่กับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮานะครับจะนำหน้าไปอุปสมบท นะครับ ผมก็ขอจบการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ
สำหรับวันนี้ก็โอเคโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ก็สวมแมสนะครับมาในงานนะครับก็ในงานก็มีแมสนะครับม
ครับ ขอ กราบขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ี อ่าสำหรับ
พ่อแม่พี่น้องชุมชนชาวอารามศิลป์ทุกทุกท่านนะครับที่
นะครับก็เจล นะครับ มีเจลมีแมสนะครับในใส่ทุกคนนะครับเอาเสียนุแมสไปไหนเอาเสียนุ
มาร่วม ในงานวันนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับ
อ่าโอเคครับ
อ่า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
คุณพ่อ ทวีเพิ่นก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าให้พ่อพี่น้องนะครับ
ใน ในคลิปหน้านะครับ
ผู้ใดสิไปร่วม
นะครับ
ในการอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ
ก็ต่อนะครับต่อต่อ
ที่ไปร่วมในอุปสมบทของอ่า เจ้านาคนะครับเพื่อนล่อแล้วนะครับ
อ่า
อ่าอยากให้พ่อพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้อง ให้ไปร่วมในการอุปสมบท
ครับ อ่าเห็นไหมนะครับในชาว
นะครับ เอ่อผู้ใด
ต่างชาติเขาก็ยังสวมแมสมานะครับ
พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เมืองแม่ป่า ว่าแมวทุกผู้ทุก
ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับเดี๋ยวประกาศนะครับประกาศเรียกนะครับ
นะครับ อยากไปเริ่มในการอุปสมบทนะครับ เขาก็จะไปเพื่อนะครับวัดบ้านหัวนิชาตินะครับหาหลวงพ่อจุนเข้าไปเลยนะครับ
แมสนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญพ่อพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งพี่น้องเจ้าภาพก็อยากให้ขอฝากจังน้อยนะครับช่วงนี้มันกับเวลาห้องมันกับที่สามโมงแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับเพราะจะพาเพิ่นไปถ่ายจังน้อยนะครับ ถ้าเวลาโดนเกินไป
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
มันบ่สมควรที่ทางเพิ่นสิถาเขาต้องฝากไปหาเพิ่นน้ำยังไงนะครับ ขอกราบเรียนเชิญพ่อพี่น้อง